อะค่ะสลับไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณทักษิณบ้างนะคะหลังจากที่ไปงานบวชก็เป็นกระแสแล้วโอ้โหกลายเป็นข่าวต่อเนื่องตลอดสัปดาห์
อันนั้นที่ปทุมใช่ไหมอ่า
ค่ะ ล่าสุดไปที่นนทบุรีอีกไปร่วมงานวันเกิดนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรี
ครับ ครับ
ในโอกาสครบรอบอายุเจ็ดสิบเก้าปีซึ่งปรากฏว่าวันเกิดไม่เท่าไหร่ไฮไลท์คือคุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวขอกวาดพื้นที่นนทบุรีคืน
อ่า โอ้
เพราะถ้าเราจำได้นนทบุรีนี่ส้มทั้งจังหวัด
ครับ เออ
ได้ทั้งจังหวัดเลยก้าวไกล
ผมใช้คำนี้ได้ไหมแสดงวิสัยทัศน์อีกแล้วใช่ไหม <laughs> เออ
แสดงไม่ใช่ ประกาศอีกแล้ว
ครั้งก่อนไปปทุมก็แสดงวิสัยทัศน์แล้วทีหนึ่ง
ผมกลับมาแล้ว
เปิดศึกทั่วหน้าเลยอ่ะคราวนี้ไปนนทบุรีแสดงวิสัยทัศน์จะกวาดสสอีกโอ้โห
ค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพไฮไลท์นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเดินทางไปที่บ้านสวนริมคลองอ้อมตำบลไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรีช่วงนี้เดินสายไปพบกับ
อืม
แกนนำได้ไหมเขาเรียกหัวคะแนนแต่ละจังหวัดได้ไหมเพราะว่าปทุมก็แดงปทุมก็มาครบ
อ่าครับ
นี่ก็ใส่เสื้อแดงกันหมดเลยนะพี่อาร์มถ้าสังเกตดีๆเมื่อเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะของเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีในโอกาสครบรอบวันเกิดเจ็ดสิบเก้าปีในงานเนี่ยมีการจัดโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะพร้อมอาหารหลากหลายเพื่อต้อนรับนายทักษิณมีนักการเมืองท้องถิ่นอดีตสสนนทบุรีรวมถึงฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ถ้าสังเกตคือหลายคนสวมเสื้อแดงมาต้อนรับเลย
อืม ครับ
ช่วงหนึ่งคุณทักษิณขึ้นเวทีอวยพรนายสมนึกนะคะแล้วก็นางสาวพิมพันธ์น้องสาวนายสมนึกที่เกิดวันเดียวกันแต่ว่าคนละปีโดยขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปขอให้มีอายุยืนยืนเป็นที่รักของคนนนทบุรีอย่างน้อยก็ต้องเป็นนายกเล็กต่อไปทุกสมัย วันนี้พวกเราเป็นนักการเมืองเมื่อตัดสินใจเป็นนักการเมืองแล้วมันทิ้งประชาชนไม่ได้อย่างไรก็ต้องรักประชาชนและทำงานให้ประชาชนจนกว่าจะเราจะทำไม่ไหวอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงตัวเองหรือเปล่าคือต้องทำงานจนกว่าจะไม่ไหว
อืม ครับ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบห้าแล้วมีรายได้ก็คือเงินเดือนเจ็ดร้อยจากเบี้ยคนชรา
อ่า
แต่ต้องทำงานให้ได้มากกว่าเจ็ดร้อยบาทเพราะถูกใช้งานเยอะพอสมควร
ครับ ถูกใช้งานเยอะพอสมควร
เออ
อืม
วันนี้ผมดีใจที่ได้มาพบนายกสมนึกและหลายท่านผมจำได้เพราะช่วยกันหาเสียงมาหลายรอบตั้งแต่ก่อนผมจะออกไปตั้งแต่ไทยรักไทยมานายกสมนึกนี่แข็งแรงที่สุดกวาดหมดเลยนนทบุรีวันนี้มีคนกวาดไปเดี๋ยวจะกวาดคืน
อืม
เนี่ยแหละที่หลายคนบอกว่าเป็นการประกาศว่าจะกลับมาทวงคืนเก้าอี้สสที่นนทบุรีแล้วนะคะ
ครับ
หวังว่าพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะเป็นภารกิจที่เราต้องทำเพื่อบ้านเมืองตอนนี้ประชาชนลำบากมากการปฏิวัติสองครั้งรวมทั้งเจอการบริหารบ้านเมืองที่ผิดพลาดซ้ำยังมาเจอโควิดอีกวันนี้หนักหน่อยแต่เราพยายามทำเต็มที่ฟังเสียงคุณทักษิณค่ะ
หวังว่าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะภารกิจของเรา เราต้องทำให้บ้านเมือง เพราะวันนี้บ้านเมืองน่าห่วง น่าห่วง
คุณทักษิณยังบอกด้วยนะคะว่าหวังว่ากองเชียร์ของนายกสมนึกจะอยู่กับพวกเราสนับสนุนนายสมนึกให้เป็นที่รักของพวกเราตลอดไปหลังจากที่กล่าวอวยพรบนเวทีเสร็จสิ้นแล้วก็ลงจากเวทีก็มีประชาชนแฟนคลับนะคะเดินทางมาร่วมงานทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดนนทบุรีเข้ามามอบดอกกุหลาบสีแดงให้กับคุณทักษิณนะคะ
อืม ครับ
มีการขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยก่อนที่คุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับในเวลาต่อมาค่ะทีมข่าวโทรศัพท์ตรวจสอบกับคุณสมนึกนะคะเช้านี้ท่านก็บอกว่าดีใจมาก
อืม
ที่อดีตนายกทักษิณมางานแล้วก็มาอวยพรวันเกิดของตัวเองก่อนหน้านี้โทรไปเชิญท่านท่านก็ตอบรับทันทีฟังเสียงค่ะ
ไม่นานครับก็ก็ ก็เชิญท่านสัปดาห์ว่าผมจัดวันเกิด ท่านบอกได้เดี๋ยวจะวัน เย็นเราจะมา ก็ก็ดีใจครับที่ท่านให้เกียรติเรานะครับดีใจนะครับที่ให้เกียรติว่าเคยรู้จักกันมานานแล้วนะฮะตั้งแต่อยู่พรรคพลังธรรมด้วยกันมาก่อนเนี่ยนะครับก็มีความคุ้นเคยกันนะครับ
ก็สามสิบปีที่แล้วครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะคะว่าการที่คุณทักษิณมาแล้วก็บอกว่าจะกวาดสสนนทบุรีคืนมาให้ได้ทั้งจังหวัด
สามสิบปีที่แล้วสามสิ่ง ที่ผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม
มีการสั่งอะไรเอาไว้หรือไม่สั่งการวางนโยบายอะไรเอาไว้ไหมท่านนายกเล็กก็บอกว่าไม่ได้สั่งอะไรไว้นะคะเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นกันค่ะ
ครับ อืม ครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณอดีตนายกนะครับ ในช่วงนี้ที่เราได้เห็นภาพนะ เดินสายไปพบปะนักการเมืองท้องถิ่นหลายๆคน พร้อมๆกับการประกาศศึกทางการเมืองนะครับ อย่างรอบที่แล้วก็เปิดศึกใหญ่พูดถึงคนในป่านะฮะ แต่ครั้งนี้ก็ชัดเจนว่าประกาศเพื่อจะชิงคืนพื้นที่ทั้ง แปด เขตของนนทบุรีที่เป็นสีส้มทั้งจังหวัดนะครับ อย่างไรก็ตามที่คนยังจับจ้องกรณีของคุณทักษิณก็คือ ไม่ลืมใช่ไหมฮะ อีก ห้า วัน สิบแปด
ค่ะ
มิถุนายนนี้ คุณทักษิณจะต้องไปพบกับอัยการสูงสุดในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือจะมีการเลื่อนอีกครั้งหรือไม่ เพราะว่ามีการยื่นขอความเป็นธรรมไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นักข่าวไปเจอคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ไปถามเรื่องนี้ แต่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าขอไม่ตอบแล้วกัน เกรงใจเจ้าของงาน บอกแบบนี้เอาไปดูบางช่วงบางตอนนะครับ
อืม
วันนี้วันที่สิบแปดคุณ ยังไปอัยการอยู่ไหมคะคุณ คุณอิงคะ คุณพ่อจะไปอ่าของอัยการไหมคะ
คุณอุ๊งอิ๊งไปร่วมงานไพรมันนะคะแล้วก็แต่งตัวสีสันเต็มที่เลยในฐานะ
อืม ครับ
ประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้อย่างที่เห็นในคลิปคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพยายามที่จะเดินหลีกเลี่ยงเลี่ยงไปสื่อก็พยายามยิงคำถามคุณอุ๊งอิ๊งไม่ตอบคำถามใดๆเพียงแค่โปรยยิ้มให้สื่อแล้วก็โบกมือลาโดยเดินเข้าไปด้านในสุดของลิฟต์ก่อนที่ลิฟต์เนี่ยจะลงไปพร้อมกับคณะมีช่วงหนึ่งก่อนลิฟต์ที่จะปิดนะคะก่อนจะเข้าไปคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์แล้วกันขอเวลาส่วนตัวเนาะ
อาใช่ ๆ อืม เพราะฉะนั้น สิบแปด มิถุนายนนี้นี่ต้องบอกว่าน่าสังเกตการณ์มากๆนะครับเพราะเป็นคดีใหญ่สองคดีที่ศาลเนี่ยนัดนะฮะทั้งคดีของคุณทักษิณใช่ไหมแล้วก็มีคดีก้าวไกลใช่ไหมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับออกคดีคุณทักษิณนี่คืออัยการสูงสุดจะส่งฟ้องใช่ไหม
ร้อนจริงๆค่ะ ค่ะ อืม